สวัสดีครับ ตอนนี้ ก็พี่เอกมาเล่น ROV นะครับ เพราะว่า ไม่ได้เล่นนานแล้วนะ อันนี้เป็นอีก ID หนึ่งนะครับ วันนี้มาเล่น Elsu นะครับ แต่ว่า เพื่อนๆก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยมั่นใจนะครับ Elsu ตอนนี้ เวลาเอาไปลง rank อย่างนี้ด้วยแล้วก็ <laughs> นะ ก็พูดยากนะครับมีตัวใหม่มาด้วยนะครับ เป็นแอเรียนใช่ไหมแอเรียนหรือแอเรนอะไรสักอย่างหนึ่งนี่นะครับ โอเคเดี๋ยว <laughs> มีชื่นชมมาแล้วนะครับ very good เพราะว่าใช้ carry ไป2ตัวด้วยนะครับ เอาละเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมดีกว่า พี่เอกถามแล้วว่าเราจะไปเอา buff แดงกันไหมเนาะ แล้วดูฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนู้นก็ carry 2ตัวเหมือนกัน ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ อันนี้จะอยู่ใน rank Diamond นะครับ นี่เรียบร้อย เซตของเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปดูในเกมกันเลยดีกว่า เอาละครับ ก็เกมนี้นะครับ มี carry 2ตัวนะครับ แล้วก็ ไม่มี mage นะ ซึ่งปกติตำแหน่ง mage ใน ROV เขาจะไปยืนกลางกันใช่ไหมครับ เพราะมันจะเคลียร์ creep ได้เร็ว แล้วก็เดินไป gank หรือเดินไปช่วยเพื่อนได้ค่อนข้างง่ายนะครับ เอาละเดี๋ยวขอพี่เอกไปอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไปส่องแดงดู อ้าวยอนมา โอ้โห เขาดักทางเราถูกนะครับ งั้นเดี๋ยวพี่เอกก็มายืนกลางแล้วก็เคลียร์ creep ตรงกลางให้ก่อนนะครับ อัพ skill 2นำนะครับสำหรับ Elsu โห ยอนนี่ตามล่าไม่เลิกนะครับ เดี๋ยวขอส่องก่อน ปุ๊บ ไม่โดนด้วยนะ โอเค ขออีกที เรียบร้อยนะครับ ก็ Elsu นะครับ ถ้าเอาไปลง rank อ่ะ มันก็จะลำบากเพื่อนเนาะ ถ้าเราพยายามไม่มอง map ตลอดเวลานะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า ตัว Elsu เนี่ยมันบางมาก เดี๋ยวขอขโมย buff นะครับ นี่วิธีการก็คืออย่างนี้ นี่เรียบร้อย สอยได้แล้วนะครับ อันนี้คือข้อดีของ Elsu นะครับ คือมันยิงไกลแล้วมันก็ยิงหนักมากๆนะครับ ถ้าแม่นเนาะ โอเค ขอหลบก่อน แต่ว่าถ้าเล่นจริงๆนะครับ พยายามอย่าออกไปเสี่ยงเองนะ ก็คืออย่าไปยืนข้างหน้า เพราะว่าพี่เอกเห็น Elsu ที่เล่นด้วยกันหลายๆเกมอ่ะ ของคนอื่นอ่ะเขา ยังไงอ่ะ เขาชอบออกไปยืนยิงด้านหน้านะครับ หรือมายืนแอบยิงด้านข้างเนี่ย แบบเนี้ยเข้ามาอย่างเงี้ยปุ๊บ แล้วก็จะพยายามยิงเลยอ่ะ คือสู้ไม่ได้ให้หนีเลยนะครับสำหรับตัว Elsu อ่ะ มันบางนะครับ เนี่ย ถ้ายิงอย่างเงี้ยอันตรายแต่พี่เอกมี buff แดงพี่เอกสามารถสู้ได้นะครับ เพราะว่ายิงนัดหนึ่งกับนัดหนึ่งของคนอื่นมันต่างกัน นี่ไงเรียบร้อยเก็บได้แล้วนะครับ ก็ถ้าไม่เชี่ยวพอก็อย่าเอามาลงเล่นนะครับ ใน rank อันตรายมาก จริงๆแล้วพี่เอกก็ไม่อยากเอามาลงนะ แต่ว่า <laughs> คือไม่เล่นนานแล้วนะครับ แล้วจริงๆพี่เอกเล่น carry ไง แต่อีกตัวหนึ่งเขาเลือกทีหลังอะนะครับ นี่เราก็ไปคอยแบบสนับสนุนเพื่อนมากกว่านะครับสำหรับ Elsu เนี่ย โอเค เรียบร้อยนะครับ การ gank เพื่อนบ่อยๆนะครับ จะทำให้ teamfight ของเราเนี่ยได้เปรียบมากนะครับ ยิงโดนแค่ตัวหนึ่งในกลุ่มเนี่ยก็ได้เยอะแล้วนะ เฮ้ยไม่โดนไม่โดนเดี๋ยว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 โอ้ยยอนโอ้ยยอนตัวนี้เอาเรื่องเอาเรื่อง นะครับ skill ultimate ของ Elsu นะครับพี่เอกเอาไว้ใช้หนีพูดตรงๆเลยคือเอาไว้ใช้หนีเหมือนมันเหมือน flicker อ่ะนี่ยิงนะครับ การที่เรายิงแล้วแบบตอดเพื่อนไปได้เล็กเล็กน้อยเนี่ย มันจะทำให้ ฝั่งตรงข้ามอ่ะมันลำบากอะเนาะเอาละ อุ๊ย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 แย่แล้วโห โอเคสำหรับ ตำแหน่งของ Elsu จริงๆนะครับ ก็นอกจาก carry แล้วยังไปใช้ในการเปิดป่าได้ด้วยนะครับ มันเอามายืนกลางได้นะครับพี่เอกลองเล่นหลายเกมแล้ว ยืนกลางแล้วก็เอา skill ที่1นะครับ วางไว้อย่างนี้เนาะนี่แล้วก็ยิงตอดไปเรื่อยๆนะครับ นี่เคลียร์ creep ปั๊บคืออย่าไปห่วง skill มากนะครับ โดยเฉพาะ skill 2เนี่ย พี่เอกใช้เคลียร์ creep ประจำนะครับ บิโป้มาแล้วนะครับ หนี เกือบไปยิงไล่ยิงนะครับ คือริโป้เนี่ย มันค่อนข้างน่ากลัวนะครับ มันยังไงอะ คือมันตีใช่ไหมท่าที่ปรับใหม่ ulti ของเขาอะมันตีเสร็จแล้วอะมันจะได้เลือดเลยนะครับ ปัญหาคือ ถ้าตีไม่โดนอะหรือตีไม่ถึงนะครับ มันก็จะทำอะไรเราไม่ได้นี่เลือกยิงนะครับ ปึ้งเรียบร้อย แบทแมนน่าจะเก็บได้โอเค เรียบร้อยนะครับ เรามี fighter นะครับ ที่ล้วงได้อยู่แล้วนะฟันสบายนะครับ เฮ้ยยิงไม่โดน แล้วก็พยายามยิงอ่ะยิงแบบยิงอย่างนี้เลยนะครับ ไม่ต้องไปยิงท่าต่างๆ มากมาย ไม่ต้องไปรอเล็งอ่ะ คือที่พี่เอกเล่นด้วยอ่ะส่วนใหญ่อ่ะเพื่อนจะเล็งนานมาก แล้วก็จะยิงไม่โดนนะครับ เพราะว่ามันมีแสงเลเซอร์แดงๆ ให้มองเห็นเนาะ เดี๋ยวช่วยเพื่อนเอามังกรก่อน โหมังกรกลับแล้วอ่ะ เฮ้ยแวนจะเอาต่ออีกเหรอ ตอนนี้มันเหลือน้อยอ่ะ เอาก็เอานะครับ อันตรายมากนะครับ ถ้าเอามังกรแล้วเลือดเหลือน้อยๆกัน แล้วก็ฝั่งตรงข้ามไม่ตายเลยอ่ะ ถ้าโดนสวนกลับมาเนี่ย เสียทั้งมังกรเสียทั้งชีวิตด้วยนะครับ เดี๋ยวขอวางตรงนี้ก่อนเรียบร้อย คือ Elsu นะครับ ต้องพยายามวางในตำแหน่งที่แบบมองเห็นเนาะ ของพี่เอกอ่ะจะเอาไปใช้วางตรงเนี้ย วางตรง buff อะนะครับ ยิงก่อนเรียบร้อยนะครับ ยิง อ้าว ตอนนี้เก็บกิลเดอร์ไว้ได้น่าจะ2ตัวแล้วนะครับ ไม่รู้จะโมโหหรือเปล่า <laughs> โอเค ก็ถ้าวางในป่าอย่างเงี้ยนะครับ เขาก็จะต้องมาแบบคอยมาเปิดใช่ไหม มายืนค้างไว้นะครับ จังหวะนั้นก็ให้เรายิงไป ตายไม่ตายไม่รู้นะครับ ยิงไว้ก่อน นี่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 เรียบร้อยนะครับ โอ้โห ตัวฟาร์มของเราเป็นตัวใหม่นะ เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยมัน น่าจะยังไม่โดน nerf ไม่โดนอะไรเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ยอน เหลือนิดเดียว โดนเก็บ เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ ไถป้อมอย่างเดียวนะครับอย่าไปสนใจอย่างอื่น มาล็อกอีกแล้ว ล็อกล็อกล็อกแล้วก็ ปังเรียบร้อย <laughs> กิลเดอร์น่าจะโมโหแล้วนะครับตอนนี้เป็นพี่เอกก็โมโหนะครับโดนล็อกนี้ ล็อกเสร็จปุ๊บโดนยิง แวนก็โอเคนะครับเกมนี้เพื่อนช่วยกันได้ดีมากนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนั่น เอาละครับตอนนี้กิลเดอร์โมโหแล้วนะครับนี่ปังเรียบร้อยนะครับ คือวิธีการยิงอ่ะมันไม่ต้องเล็งจนสุดก็ได้นะครับถ้าจวนตัวจริงๆอ่ะเล็งเสร็จแล้วหันเข้าหาศัตรูได้เลยเนาะมันจะยิงได้แรงมาก skill 2อ่ะ เพราะว่าเริ่มต้นมาก็ยิงได้ต้อง 1,000 แล้วนะครับ 1,000นี่เยอะมากเลยนะปกติเราตีได้แค่100 200เท่านั้นแหละนะครับสำหรับตัวอื่นก็อย่างยอนก็300อะไรเงี้ย ข้างบนนะครับน่าจะมีปัญหาแหละ แบทแมนเข้าไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าเหมือนสู้กิลเดอร์ไม่ได้เนาะ ข้างล่างก็ตัวฟาร์มก็ดันป้อมนะครับเพราะฉะนั้นเราไปช่วยแบทแมนดีกว่า โอเค มาเร็วเพื่อนๆมาเลย เกมนี้ก็ช่วยเหลือกันดีนะครับ Elsu เนี่ยถ้าเล่นแล้วก็ เพื่อนไม่ช่วยนะครับมันจะแย่มากเลยนะ คือบางทีอ่ะยืนอยู่ดีๆอ่ะก็โดนลุมอ่ะ3ตัวอย่างเงี้ยคือเกิดใหม่เลยนะครับ ถ้ามีเพื่อนๆมาคอยแบบคอยช่วยหรือคอยเลี้ยงอยู่ตลอดนะครับมันจะไปได้ดีมากนะครับอย่างน้อยก็แค่คอยชนข้างหน้าให้อ่ะเพราะว่า Elsu มันยิงสนับสนุนจากข้างหลังใช่ไหมประเภท sniper อย่างเงี้ย ในเกมมีแค่ตัวเดียวนะครับ ที่มีระยะยิงแบบนี้ ฟุบเคลียร์ creep ก่อนนะครับอย่างน้อยก็ให้ป้อมมันลดเลือดทีละนิด แล้วก็ให้เพื่อนเราอ่ะมีโอกาสได้ฟาร์มแดงข้างล่างด้วยนะครับตอนนี้ก็ แบทแมนน่าจะเอาแดงอยู่ปึ๊บ ได้ไหม น่าจะได้แล้วนะครับ ขอไปส่องตรงนี้ก่อนนะครับ โอเค creep ก็คือถ้ายิงทีละนัดอ่ะมันจะช้ามากนะครับถ้าเรายิงแบบอุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบไป ถ้ายิงแบบ ด้วยไอ้ท่าที่2อ่ะมันจะยิงได้ดีกว่านะครับริโป้มาอีกแล้วนะครับ วิ่งหนีเลยนะครับไม่สู้เนาะ Elsu เนี่ยคือเป็นไปได้อย่าไปยืนเดี่ยวนะครับมันไม่ใช่สไตล์ของมันนะ ยกเว้นมีเพื่อนช่วยอยู่นะครับอย่างน้อยหนึ่งตัวเนี่ยยืนได้สบายมาก โอเคเอ้ยมาแล้วโอ้โหโดนล็อกโอ้โห เรียบร้อยอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเข้าไปอย่างเงี้ยเรียบร้อยแน่นอนเข้าไปแบบไม่มีเพื่อนเข้าเนาะก็ นี่ก็ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วย
Retreat.
ได้ยินเปล่าไม่รู้ โอเคแบทแมนก็ยังค้ำไว้อยู่นะครับโหดูฟาร์มเราทำหน้าที่ดีมากนะไปกดฟาร์มฝั่งนู้นด้วย ขอเล็งก่อนนี้ มันต้องโดนสักหนึ่งตัว มาแล้วนะครับ ตอนนี้แบทแมนเข้ามาแล้วนะครับ อ้อมแล้วแบทแมนอ้อมแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่ใช้ ulti จะยิงเข้าหรือยิงออกก็ได้นะครับ อย่างน้อยให้โดนไว้ก่อนก็ยังดี มันก็ลดเลือดฝั่งตรงข้ามได้เยอะนะครับ แล้วก็ถ้ามีเพื่อนมา gank อย่างเงี้ยสบาย โอเค เดี๋ยวไปดูตรงอื่นก่อนนะครับ ตรงนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้ว เอาจริงเหรอ เฮ้ย เฮ้ย นาย นาย เดี๋ยว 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 เดี๋ยวดิครับ โอ้ ตอนนี้อาเลนขึ้นแล้วนะครับ งั้นเรายิงมังกร อ้าว กำลังจะบอกว่าเดี๋ยวเรายิงมังกรเผื่อไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ตัว Dark Slayer เนี่ย อย่างน้อยก็ถ้าเขาเข้าไม่ได้หรือตายอย่างงี้เนาะ เราก็ไปปล่อยข้างบนสบายเลยนะครับ ก็เกมนี้ฟาร์มน่าจะได้ MVP แหละ นี่ กลับขึ้นมาแล้ว <laughs> ตัวนี้ไม่เล่นนานนะครับ ได้ที่2เนาะ นั่นไง ฟาร์มได้ MVP จริงๆด้วย ฟาร์มนี่เข้าออกตลอดนะครับ เก่งมาก กดไลค์ให้เลยนะครับ โอเคครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพี่เอกด้วยนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน บ๊ายบาย เย้ โอ้ ดูไอเทมยังออกไม่ครบเลย